อยากจะกู้เงินแต่ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีหนังสือรับรองรายได้ แล้วจะเอาอะไรเนี่ยมายืนยันตัวเอง ซึ่งวันนี้ก็มีข่าวดีอีกแล้ว เพราะว่าบิลค่าน้ำค่าไฟที่เราจ่ายกันทุกเดือน ตอนนี้กลายเป็นใบเบิกทางยื่นกู้ได้แล้วนะ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ใช้บิลค่าน้ำค่าไฟไปยื่นขอสินเชื่อเนี่ยมันดียังไง มันดีก็ตรงที่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีรายได้ประจำเนี่ยก็ยื่นกู้ได้ สะดวกเลยนะ ไม่ต้องไปสำนักงาน ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย แล้วก็เพิ่มโอกาสคนตัวเล็กเข้าถึงสินเชื่อถูกกฎหมายด้วย เพียงแต่ว่าใครที่จ่ายบิลช้าจ่ายไม่ตรง อาจจะมีผลต่อการพิจารณานะ และมันก็ใช้ได้กับบางสถาบันการเงินเท่านั้น ซึ่งคุณเนี่ยจะต้องเช็คก่อนดีๆ และก็สามารถนำไปยื่นให้กับสถาบันการเงินที่รองรับได้เลย เท่าที่รู้มาเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชัน Rabbit Cash แอปพลิเคชัน Finnix แอปพลิเคชัน Money Thunder ที่เขารองรับอยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นคนที่จ่ายบิลตรงเวลา นี่คือคะแนนเครดิตที่รัฐให้คุณฟรีๆเลยนะ สามารถจะเอาไปเนี่ยขอกู้สินเชื่อได้ง่ายมากๆ ซึ่งเรื่องมันมีอยู่ว่าตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา ทางรัฐเนี่ยโดย ดี จี เอ เขาร่วมกับแอปทางรัฐแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทย เปิดบริการขอประวัติน้ำไฟผ่านแอป เพื่อใช้ประกอบการขอสินเชื่อ ซึ่งแอปทางรัฐเนี่ยก็โหลดฟรีใช้งานฟรีนะ ขอข้อมูลย้อนหลังได้ หก เดือน รับรองด้วยลายเซ็นดิจิทัล ปลอดภัยไม่ปลอมแน่ ใครใช้ได้บ้างง่ายมากๆ คนที่มีชื่อในบิลค่าน้ำค่าไฟนะ อาจจะเป็นเจ้าบ้านหรือว่าผู้เช่าในนามตัวเอง แล้วก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะ รวมทั้งยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยซะก่อน ซึ่งขั้นตอนเนี่ยก็ง่ายมาก ใช้เวลาไม่ถึง สาม นาที คุณก็เพียงโหลดแอปทางรัฐมา ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย เข้าสู่เมนูการเงินและประกัน ขอเอกสารสมัครสินเชื่อ เลือกหน่วยงานนะ เลือกการไฟฟ้าหรือการประปา จากนั้นก็กดขอเอกสาร คุณจะได้ไฟล์เนี่ยเข้ามาอยู่ในมือถือ ไฟล์นี้สามารถจะส่งต่อไปสมัครสินเชื่อกับธนาคาร หรือบริษัทที่เขารับได้ทันที ไม่ต้องวิ่งหาสลิปนะ ไม่ต้องง้อ เอช อาร์ แต่เดิมเวลาไปขอกู้ ถ้าไม่มีเอกสารรายได้ชัดเจน ธนาคารก็จะบอกว่าเอาไว้ก่อน แต่ตอนนี้มีประวัติน้ำไฟมาโชว์ ธนาคารก็จะพิจารณาเร็วขึ้น เพราะว่าพฤติกรรมชำระค่าสาธารณูปโภค มันก็คือเครดิตทางวินัยนั่นเอง ฟังแล้วอยากกู้เลยใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ใช้บิลยื่นกู้เนี่ยมันก็จริง แต่ต้องกู้แบบมีแบบแผนด้วย ยืมเท่าที่จำเป็นผ่อนตรงเวลา ไม่เป็นหนี้เกินตัว และถ้าพร้อมแล้ว ไปโหลดแอปทางรัฐได้เลย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ